อันนี้จูนแก๊ส แอล พี จี ยี่ห้อ เอ ซี ด้วยนะครับ ส่งงานครับ Civic FD เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะฮะ คันนี้เดิมสนิททุกอย่างนะครับ ก็คันนี้ Remap แล้วก็จูนแก๊ส แอล พี จี ยี่ห้อ เอ ซี Real Time นะฮะ ลูกค้าเก่าเคยจัดกันแล้วคันหนึ่ง อันนี้เพิ่มรถคันใหม่มาก็เอามาจัดเพิ่ม ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไง ผมวิ่งแก๊สให้ดูนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไว แมน ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ใส่เบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะจ๊ะ Speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ คันนี้จูนแก๊สด้วยผมก็วิ่งแก๊สนะฮะ อันนี้แก๊สนะครับ ข้อเดิมนะ โอเค ส่งงานครับ